สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่า ลูกยอกำลังจะกลายเป็นพืชที่สร้างประโยชน์ให้กับมนุษย์อย่างมากมาย ถ้าไม่เชื่อเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ
ลูกยอที่มีในบ้านเรามีข้อมูลผลการวิจัยของนักชีวเคมีชาวอเมริกันพบว่าการดื่มน้ำลูกยอเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง ช่วยลดอาการเจ็บปวดของโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี น้ำลูกยอสามารถดื่มได้ทุกวันทั้งก่อนและหลังอาหาร ถ้าดื่มก่อนอาหารจะช่วยให้รับประทานอาหารได้ หากดื่มหลังอาหารจะช่วยเรื่องการย่อยอาหาร การปรับสมดุลของร่างกาย การดื่มน้ำลูกยอสามารถดื่มได้มากน้อยตามความต้องการ เพราะสารเซโรนินในลูกยอจะถูกกักตุนไว้ในตับ และเมื่อร่างกายต้องการสารเซโรนิน ตับจะขับสารนี้ออกมาช่วยให้อาการเจ็บป่วยลดน้อยลงหรือหายเร็ว สารเซโรนินจะเป็นตัวควบคุมการทำงานต่างๆของต่อมในร่างกาย ขั้นตอนการทำน้ำลูกยอนั้น สามารถทำได้ไม่ยาก อัตราส่วนลูกยอ เจ็ด กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดง หนึ่ง กิโลกรัม วิธีทำ นำลูกยอมาหั่นเป็นชิ้น ชิ้นเล็กๆ และใส่ลงในถังพลาสติก จากนั้นนำน้ำตาลทรายแดงมาใส่ในถังลูกยอครึ่งกิโลกรัม และคลุกให้เข้ากัน ส่วนน้ำตาลทรายแดง ครึ่งกิโลกรัมที่เหลือนำมาโรยปิดทับลูกยอในถังอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นปิดฝาให้สนิท หมักทิ้งไว้ สิบห้า วัน ก็สามารถนำน้ำจากการหมักมารับประทานได้ แต่น้ำหมักเป็นน้ำหมักที่มีความเข้มข้น จะต้องนำมาผสมกับน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อสาม หากชอบรสหวาน เอาน้ำตาลมาปรุงแต่งรสชาติได้อีกครั้ง หรือจะนำมาใส่น้ำแข็งดื่มก็ได้ ส่วนกากของลูกยอ ก็สามารถนำมารับประทานได้เช่นกัน น้ำลูกยอในช่วงหนึ่งเดือนแรกจะมีความหวานในตัวเอง หลังจากนั้นรสชาติจะค่อยๆเปลี่ยนไป โดยจะมีรสเปรี้ยว เนื่องจากเกิดจากการหมัก ถ้าต้องการไม่ให้น้ำลูกยอมีความเปรี้ยวมาก ก็สามารถกรองกากแยกออก แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นก็ได้ จะได้น้ำลูกยอที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไว้รับประทานทุกวัน
ขั้นตอนการทำน้ำลูกยอไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมก็ลองทำดูกันได้นะคะ เพื่อจะได้มีน้ำที่มีประโยชน์ไว้รับประทานค่ะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ พรุ่งนี้โจจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ